สวัสดีครับก็อยู่กับผมกวางจากช่อง DarkBloodz เหมือนเดิมครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการรับใบกาชาฟรีจากกิจกรรมขึ้นอันดับ1ของ Store แล้วก็ iOS นะครับผมเดี๋ยววิธีรับเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะผม สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านเติมเงินนะผมแนะนำร้าน Pay to Win Top Up นะครับเติมเกมออนไลน์คุ้มค่าเติมเงินด่วนทันใจด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัตินะครับผมรวดเร็วทันใจภายใน1นาทีพร้อมบริการคุณตลอด 24 ชั่วโมงครับภายในก็รับเติมเกม ใหญ่ๆหลายเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นสามก๊กไร้พ่ายโอดินอีเทเลียรีสตาร์ทไนโครดากอนเนสลีนเอดนะผมแร็กนาล็อกแลนเวิร์ดPUBG Mobile Free Fire นะผมคาบาวและเกมใหญ่ๆอีกหลายเกมนะผมถ้าใครสนใจเกมไหนก็สามารถเลือกใช้บริการได้เลยนะผมอย่าลืมใส่ CODE ก่อนเติมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยตอนนี้นะครับทางตัวเกมเนี่ยครับเขามี กิจกรรมที่เรียกได้ว่า ทางตัวเกมเนี่ยขึ้นอันดับ1ของทั้ง Play Store แล้วก็ของทาง App Store ของ iOS นะครับก็เลยทางทีมงานเขาก็เลยมีกิจกรรมแจกมานะครับก็จะเป็นของรางวัลประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็ที่ดีๆเลยก็คือใบกาชา30ใบนะข้างล่างลงมาก็จะเป็นพวกยา EXP ศิลาจิตขุนพล ยาฝึกแก่นแท้นะครับก็ผมมองว่าที่คุ้มที่สุดเนี่ยหรือว่าดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือป้ายอัญเชิญ30ใบนะครับ ค่อนข้างดีนะแล้วทีนี้เขาไม่ได้ส่งให้ภายในเกมนะครับเราต้องไปล็อกอินที่เว็บEXE ของ ทางสามก๊กไร้พ่ายเขาอีกทีนะครับเพื่อที่จะเอาของรางวัลเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการทำว่าทำยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับให้เราไปที่ เว็บไซต์ของ ทางตัวเกมเขาก่อนนะครับเว็บไซต์นี้นะพอเราเข้าไปข้างในปุ๊บเราก็ล็อกอินเลยนะผม ผมกดผิดแป๊บนึงครับกดล็อกอินไปเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ พอเราล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วเป็น ID ที่เราใช้ในการเล่นเกมนะครับเราไปที่รางวัลครับเราไปที่รางวัล กดเข้าไปที่รางวัลได้นะครับอาจจะเห็นว่าตรงนี้มันมีสิทธิประโยชน์ประจำเดือนก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับตรงนี้มันจะแจกใบกาชา5ใบด้วยนะแล้วก็กล่องเลือก SSR ด้วย1กล่องนะครับก็อย่าลืมมารับกันด้วยมีให้ทุกเดือนนะมีให้ทุกเดือนแล้วก็อันล่าสุดที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นฉลองสามก๊กไร้พ่ายอันดับ1บน store นะครับเราก็กดรับของรางวัลตรงนี้นะกดรับของรางวัลปั๊บ รอมันโหลดแป๊บนึงนะครับ มันจะขึ้นหน้าของรางวัลมาให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับผมก็จะมีป้ายอัญเชิญ30ใบ ยา XP ชั้นเลิศแล้วก็จะมีศิลาจิตขุนพล ยาฝึกแก่นนะครับเราก็เลือกฝั่งนี้นะครับเราเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นนะครับอย่างเช่นผมเล่นเซิร์ฟ4ใช่ไหมเซิร์ฟเวอร์ริปโป้แล้วก็ดูตัวละครให้ตรงด้วยนะครับว่ามันตรงไหม ดูให้ดีก่อนกดนะครับดูให้ดีก่อนกดนะเผื่อบางคนหลายเล่นตัวละครหลายตัวอาจจะไปโดนตัวละครตัวที่เราไม่อยากได้นะครับพอเห็นว่ามันตรงปุ๊บเราค่อยกดรับรางวัลครับพอเรากดรับรางวัลเรากดยืนยันปั๊บ แล้วก็รับรางวัลเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็เข้าไปในเกมของเราต่อครับมันจะขึ้นว่ารับรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กลับเข้าไปในเกมเรา ถ้าใครที่ออนเกมอยู่เนี่ยอาจจะกดไปหน้าอื่นสักรอบนึงแล้วค่อยวนกลับมาใหม่ แล้วจดหมายผมก็เข้ามาแล้วเห็นไหมครับตอนแรกผมไม่มีจดหมายนะ สักพักหนึ่งจดหมายผมเข้าแล้ว ก็จะเห็นว่ามันมีของรางวัลอยู่ข้างในนั้นด้วยนะครับเนี่ย กดเข้าไปดูก็จะมียาฝึกจิต ยาฝึกจิตขุนพล ยาฝึกภายในใช่ไหมครับแล้วก็มียา EXP แล้วก็ที่ดีสุดคืออันนี้ครับใบกาชา30ใบนะ อย่าลืมไปรับกันนะครับอย่าลืมไปรับกัน ได้มา30ใบเดี๋ยวผมสุ่มกาชาไปเลยแล้วกันดูซิว่าจะได้อะไรบ้างแล้วก็ ID ผมเนี่ยก็ดันพลังมาประมาณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าผมจะได้ตัวอะไรนะ ปั๊บ ตัวแดงไหมตัวส้มตัวแดงตัวแดงเฮ้ยโอ้โหไทสูจู้ โอเคไม่ได้แย่ครับไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ เสียแต่ว่าผมเอาไปทำ ดาวได้ผมเอาไปทำดาวได้โอเคเดี๋ยวดูอีก20ใบเผื่อฟุกได้แดงอีกสักตัวหนึ่งนะครับ โอเค ไม่ออกเลย อ่ะเผื่อจะฟุกออก ไป เฮ้ย ไม่ส้มก็ม่วงนะผมคิดว่า โอเคม่วงนะครับ โอเคตามการันตีที่ผมจะได้ส้มนะถัดไปก็ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำสำหรับเพื่อนๆที่รับของไม่เป็นนะครับเพราะบางคนเนี่ยไม่ถนัดเกี่ยวกับการแวะไปใส่ ID บนเว็บนะครับเพื่อที่รับรางวัลเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เว็บไซต์ของทางตัวเกมเขาให้นะครับไว้ใต้ stream นะก็ลองกดเข้าไปแล้วก็ใส่ ID EXE ที่เราเล่นนะครับล็อกอินเข้าไปแล้วก็กดรับของกันได้ตามID เราเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดของรางวัลกันนะของรางวัลค่อนข้างดีนะครับของรางวัลค่อนข้างดีก็ถ้ายังไงก็อย่าลืม ไปล็อกอินแล้วก็รับของกันด้วยผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ฝากเป็นข้อมูลไว้ให้เพื่อนๆสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าตัวเกมเพิ่งประกาศมาไม่อยากให้พลาดกันเพราะใบกาชา30ใบเนี่ยประหยัดทองไปเป็นโอ้เยอะนะครับผม หมื่นกว่าเลยนะหมื่นกว่าโอเคอย่าลืมรับรางวัลกันครับผมคลิปนี้ผมก็น่าจะขอตัวไปก่อนใครแวะมารับชมถูกใจก็ฝากกดไลค์คนละทีด้วยกันครับผมไปแล้วขอบคุณครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ